แครอทสีสวยมากวันนี้เรามา แกะดอก หยักหยักกันนะคะ น่าจะเป็นดอกผีเสื้อนะคะเรามาดูกันนะคะ ดอกกุหลาบสดสีสดมากเลยนะคะ แครอทวันนี้ นี่ค่ะ เป็นดอกผีเสื้อนะคะ เป็นดอก อันนี้นะคะ กีบสุด สองกีบสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ค่ะเราหยักเลยค่ะ พลิกมีดไปมาค่ะ เริ่มแถวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ แครอทก็จะกรอบๆหน่อยค่ะ เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นกันเลยนะคะ หยักเลยนะคะ แถวที่3แล้วนะคะ หยักต่อไปนะคะ พลิกมีดไปมานะคะ แล้วก็ตัดให้ขาดเลยนะคะ มีดต้องคมมากๆนะคะ แล้วก็ ตัดเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ หยักใกล้กึ่งกลางแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะดอกผีเสื้อนะจ๊ะ อันนี้ ตีโค้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ต้องหลั่นลงไปนะคะ เราจะโชว์กลีบสูงสวยงามนะคะ คล้ายๆดอกดาวกระจายและดอกผีเสื้อนะคะ ลักษณะความหยิกเขาแกนกลางก็จะสูงขึ้นมานะคะ เขาจะมีความกรอบนิดหน่อยเพราะว่า ขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ เรามาแกะตรงกลางจ้า แครอทลายผีเสื้อนะคะ